มาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสถานี เพื่อจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้หลายๆสายเนี่ยมันมีการอัปเดตคือไปถึงที่แล้ว ซึ่งเป็นไปรีวิวก่อนๆเนี่ยนี้เนี่ยมันยังไปไม่ถึงอย่างกรณีเช่นของเยาวราชวันนี้ก็เช่นกันค่ะคือเปรมมาอโศกออกมาเจอเทอร์มินอลออกมาเจอสี่แยกอโศก ซึ่งเป็นถนนสุขุมวิทค่ะ ตามนี้เจอเทอร์มินอลเลย นี่ก็ไปเข้าเดี๋ยวเราจะมาตึกเทอร์มินอลก่อน โอ้คริสต์มาส ไหนๆก็มาแล้วแวะชม display คริสต์มาสปีใหม่กันสักหน่อยในเทอร์มินอลนี้ค่ะ นี้สวยอีกแบบนะคะมองลงไปมีต้นคริสต์มาสใหญ่เดินขึ้นไปถ้าเดินจากเลี้ยวขวาขึ้นไปจะเป็นโรบินสันและโรงแรมต่างๆนะคะ จุดอโศกนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์รวมของการถ่ายเชื่อมต่อระหว่าง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ บี ที เอส นะคะเดี๋ยวเราจะไปให้ดูทางเข้าออกอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นทางเข้าออกซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม นะคะเดินทะลุตึกเข้ามาต่อ เอ็ม อาร์ ที สนาสถานีสุขุมวิทและ บี ที เอส อโศกนะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในจะมีเอ่อของขายของกินเยอะแยะเลยค่ะและหลังจากนั้นก็เดินตรงไป ไปออกถนน อโศกค่ะ กลางวันนี่จะเยอะมากเลยขนม ถนนใหญ่ละ จะเห็นถนนสี่แยกอโศกนะคะซ้ายมือทางเข้าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทค่ะและเดินเข้าไปนะคะถ้าเราไม่เข้า B เอ่อ เอ็ม อาร์ ที เดินตรงไปก็จะเจอ บี ที เอส อโศกค่ะ ผ่านประตูซ้ายมือนะคะ เดินลงไปเป็นรถไฟฟ้า MRT สุขุมวิทค่ะ
ก็จะมี
ตรงไปขึ้นบันไดเลื่อนไปเชื่อมต่อ BTS อโศก ทางเข้าออกรถไฟฟ้าใต้ดินอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าอีกที่หนึ่ง ประตูผ่านทางเชื่อมต่อ MRT กับ บี ที เอส นะคะ
เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นตึกเทอร์มินอล แล้วฝั่งนี้ก็เดินเข้าไป
เห็นแล้วค่ะ จุดผ่าน BTS อโศก
ขึ้นรถไฟฟ้าไปต่อ จุดนี้เรียกว่า BTS อโศกนะคะ แล้วก็
ต่อสถานีต่อไปนะคะ ระหว่างรอนี้ก็ จุดนี้ก็เป็นจุดเศรษฐกิจค่ะ ระหว่างการคมนาคมต่างๆ และห้างสรรพสินค้า วันนี้คุณเปรมบ๊ายบายก่อนนะคะ ถ้าคิดถึงกันติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณเปรมจะพาไปจุดใด บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เปรมปวี on tour ค่ะ